สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาเก็บ กาวร้อนนะครับ กาวร้อนที่เราใช้แล้วนะครับ ส่วนมาก ถ้าเราเก็บไม่ดีนี่มันจะแห้งเร็วนะครับ กาวร้อนไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ช่างนะครับ ผมก็จะปิดยี่ห้อไว้นะครับ ไม่อยากโฆษณาให้ยี่ห้อนะครับ คือขณะที่เราเปิดใช้งานเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีอากาศเข้าไปนะครับ มันจะมีอากาศเข้าไป ตอนนี้ ผมเพิ่งใช้งานเสร็จเมื่อกี้นะครับ วิธีการเก็บนะครับ โดยที่ ไม่ให้ แห้งเร็วนะครับ ให้มันปิด สนิทนะครับ เพราะฝาที่เราปิดตรงนี้นะครับ เวลาเราตัดตรงนี้แล้วนะครับ ถึงเราจะเอาฝานี้ปิดเข้าไปก็ช่วยไม่ได้นะครับผม อากาศก็ยังเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะแห้งนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับผม ให้เราเอากระดาษทิชชู่นะ กระดาษทิชชู่เนี่ย กระดาษทิชชู่ทั่วไปนี่แหละ ให้เราเอามาแล้วก็ พับพับพับนะครับ พับพับพับทิชชู่นะครับ เอาเศษอะไรก็ได้นะครับ เศษของทิชชู่นี่ เสร็จแล้วก็มายัดเข้าตรงนี้นะครับ หรือพับให้มันเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็ยัดเข้า ขอให้มันยัดเข้า ปิดแค่รูอันนี้แค่นั้นเอง ปิดแค่รูไอ้ตรงเนี้ย ยัดเข้าแค่นี้นะครับ ปิดแค่รูนะครับจากนั้นพอปิดตรงนี้เสร็จแล้วก็ บีบบีบบีบนะครับ บีบบีบสักครู่หนึ่ง จากนั้นเราก็เอาฝาตัวนี้ปิดเข้าไปนะครับ ปิดเข้าไป กดเข้าไปให้สุดเลย จากนั้นเราก็คว่ำอันนี้นะครับ คว่ำให้กาวร้อนนะครับ ให้มันมาซึมเข้ากับกระดาษทิชชู่ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะปิดเสร็จแล้ว ผมจะคว่ำเสร็จแล้วก็ผมจะทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแล้วกันนะครับ ปกติมันแค่1 นาที2 นาทีมันก็แห้งแล้ว แต่พอดีว่าทิชชู่นะครับ มันอาจจะหนาหน่อย ผมปั้นให้มันหนาหน่อยนะครับ อันนี้ผมทำอย่างนี้ไว้แล้วนะ จากนั้นผมก็จะกดเลยนะครับ สวมเข้าไปแล้วก็กดเลย กดปึ๊บ เข้ามาแล้วนะครับ ปิดสนิทแล้ว ทีนี้ข้างบนมันก็จะมีทิชชู่นะครับ ที่คลุมเข้ามาไอ้ตรงรูที่เราตัดออกนะครับ เพื่อที่เราจะหยอดกาวร้อน จากนั้นก็คว่ำตัวนี้นะครับ คว่ำ เดี๋ยวกระดาษเดทิชชู่มันจะ น้ำกาวร้อนอ่ะมันจะวิ่งเข้าไปที่กระดาษทิชชู่นะครับ คว่ำหนึ่งรอบ แล้วก็รออีกสักคว่ำอีกสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเวลามันแห้งนะครับ ทีนี้มันจะเป็นก้อนเลยนะ แห้งจะเป็นก้อนแข็งๆเลยแข็งๆเหมือนกับพลาสติกตัวนี้แหละ นะครับ ไม่ใช่ว่าพอมันแห้งเสร็จแล้วเราจะเอามือบีบแล้วก็หลุดออกไม่เลยนะครับ บีบจนตายก็ไม่หลุดนะครับต้องใช้ครีมเนี่ย ต้องใช้ครีมเนี่ยบีบนะครับเดี๋ยวผมจะรอให้มันแห้งแล้วผมจะทำให้ดูนะว่ามันจะขนาดไหนนะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่รู้หรอกเพราะว่ามันยังไม่แห้งดีนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ใส่ทิชชู่ถ้าเรา คว่ำอย่างนี้มานี่ กาวร้อนจะหกออกมาเลยเลอะเทอะเละเทะแล้วก็ทำให้เสียหายเลยนะครับ พอเราทำอย่างนี้เวลาเราแกะออกมานี่มันก็ยัง รูที่เราปาดไว้ก็ไม่ต้องไปปาดใหม่แล้วนะครับ ไม่ต้องปาดใหม่มันจะหลุดออกมาได้ดีมากเลยเดี๋ยว ให้ผมรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยว อ๋อไม่ใช่ครู่หนึ่งเนี่ยคงจะรอนานอยู่อ่ะ คือถ้าหากว่ารอ10 นาทีมันก็ไม่แห้งสนิทอ่ะเอาเป็นชั่วโมงแล้วกัน เดี๋ยวพอ ถึงเวลาเดี๋ยวผมจะแกะแล้วก็ทำให้ดูเนาะ รอให้มันแห้งก่อน กาวร้อนนะครับเวลาเราใช้งานเสร็จนะครับ ให้เราเอากระดาษทิชชู่นะครับ เอามาแล้วก็ปิดโค้งตรงนี้ไว้นะครับเอามาปิดปุ๊บนะ ถ้าหากว่าเราปิดเสร็จแล้วเราคว่ำลงอย่างเงี้ยพอคว่ำลงปุ๊บ กาวร้อนมันจะมาโอบตรงนี้ไว้นะครับ ทีนี้พอโอบตรงนี้ไว้มันก็จะไม่มีอากาศไม่มีอะไรเข้าไปเลยนะครับผม มันก็จะ ไม่แห้งนะครับผม มันจะไม่แห้ง เวลาเราจะใช้แล้วก็แค่จับแล้วก็ดึงออกหรือว่าถ้าหากว่ามันอันนี้จริงๆก็มันจะแข็งมาก ไม่ออกเลยเนี่ย ก็คือจะต้องหาครีมมาจับแล้วก็บิดบิดบิดนะครับ นะครับมันจะแน่นเหมือนกับเป็นฝา พอทำอันนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่ฝาครอบเข้าไป ใส่ฝาครอบเข้าไป นะ ตอนเวลาอันนี้กระดาษทิชชู่นะครับอย่าลืมนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้ กระดาษทิชชู่นี่นะครับพอเราเอากระดาษทิชชู่ใส่เข้าไปนะครับจากนั้นแล้วก็พอใส่สวมเข้ามาปุ๊บแล้วก็บีบอย่างนี้ใช่ไหม บีบไปปุ๊บจากนั้นแล้วก็คว่ำพอคว่ำนี้ พอคว่ำไปปุ๊บ น้ำกาวร้อนนะครับมันก็จะมาโดนกระดาษทิชชู่พอโดนกระดาษทิชชู่ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นแบบ ชื้นๆนะครับ เพราะว่ามันทิชชู่มันดูดเข้าไปจากนั้นพอเราปิดฝาไว้สักประมาณ1 นาทีหรือ2 นาทีมันก็จะแห้งพอแห้งมันจะแข็งเป๊กเลย เวลาเราออกมาใช้แล้วก็แค่บีบแล้วก็บิดออกแค่นั้นเองนะครับ ไม่ยาก นี่นะครับขั้นตอนสุดท้ายเวลาเราจะใช้งานเราก็แค่ จับนะครับแล้วก็บิดนะครับ บิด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 แล้วมันก็จะหลุดเองมันแค่กระดาษทิชชู่ที่มันแข็งนะครับแต่ก็ยอมรับมันแข็งแข็งและแข็งแรงมากเลยนะครับ นะยอมรับอยู่ นะครับ จับบีบ นะครับ จับบีบแล้วก็ ให้มันแตกออกไปตัวนี้ เดี๋ยวแล้วก็ค่อยเอาทิชชู่ตัวใหม่ใส่นะครับ หรือบางทีถ้ามันไม่ได้จริงๆคงต้องตัดนะครับ ตัดออกไป แต่ปกติผมเคยบีบแล้วมันแตกพอแตกเสร็จแล้วมันก็จะหลุดออกได้เลย เดี๋ยวก่อนนะเนี่ย ใช้คีมเนี่ยครับคีมบีบ แข็งมากเลยนะนี่ทิชชู่นะนี่ ทิชชู่ นี่แค่หลุดออกไปแล้วหนึ่งอัน หนึ่งชิ้น อีกด้านนี้ ก็ยอมรับว่ากระดาษทิชชู่ ไม่ว่ากระดาษทิชชู่หรือว่า สำลีหรือเบกกิ้งโซดา ถ้าโดนอันนี้ไปนี่แข็งเป๊กเลยเนี่ยหลุดออกมาแล้วนะครับ หลุดออกมาแล้วเป็นรูแล้ว ทีนี้เราก็จะหยอด เอาไปใช้งานได้เลยนี่เป็นรูแล้ว เรียบร้อยเอาไปใช้งานได้เลย สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ กาวร้อนนะครับผม พอดีฝาสีขาวมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเอาฝาอีกอันหนึ่งพอดีมันมีอีกอันหนึ่งมันหมดนะครับก็เลยเอานี้มาใส่นะครับฝาสีส้มนะครับ ฝาสีขาวอันเก่ามันมีกาวเข้าไปนะครับ ก็ยังไงก็จะจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีสาระใหม่นะครับสาระดีๆตัวใหม่เดี๋ยวจะ ค้นหาถ้ามันมีนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองทดสอบทำให้ดูนะครับผมจะเป็นหนูทดลองให้นะครับว่าอันไหนมันดีอันไหนไม่ดีหรือว่ามีปัญหาอะไรนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะซ่อมเครื่องปริ้นอยู่นะครับเครื่องปริ้น A3 ของ Canon ปริ้นกระดาษ A3 นะครับผมเดี๋ยวยังไงคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ